อย่ารีบอย่ารีบปล่อยมันไป อย่าไปสคมสคริปต์รีบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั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 ๊บอย่าอย่าใจเย็นๆใจเย็นๆเกมมันกำลังจัดเตรียมไว้ให้เรา เกมมันกำลังจัดเตรียมไว้ให้เราอย่าไปรีบอย่าไปร้อนอย่าไปฟ้อนอย่าไปลำเฮ้ยหรือว่ามันก่อตัวเป็นก้อนจนเป็นนิ่วไปแล้ววะคุณนักยิ้มบอก หรือว่ามันก่อเป็นก้อนจนเป็นเยี่ยวเป็นนิ่วไปแล้ววะ ตัวอะไร ตัวอะไรไหนอะมือถือกูอยู่ไหนอะเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAKLAS ไลฟ์ขออนุญาตปิดเพลงนิดนึงและวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Summoner War Sky Arena เรียกได้ว่า comeback แบบเต็มข้อเต็มหน่วยนะครับผมใครได้ดูใน stream ก็อาจจะเห็นกันไปแล้วนะครับว่าผมไปให้พี่ๆใน rank เขาลูดกันมาแบบเพลินๆแล้ว <laughs> ถึงเวลาที่ผมต้องเสิร์ฟทับแล้วซึ่งวันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเราเตรียมมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ใบ ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกกันนะฮะเราก็จะมีแสงมืดอยู่ทั้งหมดประมาณ สามสิบสอง ใบ <laughs> ดูไม่เยอะเลย <laughs> ดูไม่เยอะเลยนะครับผมแล้วก็ดาบพิฆาตอสูรหลักๆก็คือมาเปิดส่งท้ายดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละนะครับที่เข้าไปแล้วอิจฉาใครบางคนหลายๆคนนะครับผมไม่ใช่คนเดียวนะผมจะบอกในแชทอาจจะเข้าใจว่าแค่คนเดียวพิมพ์มาบอกผมว่าเฮ้ย ผมได้แสงมืดมาตอนนี้ดีไหมครับ ซึ่งเปิดแค่ใบเดียวไอเราอะรอบแรกจูจุสึผมเติมอันเนี้ยทุกใบเลยแต่อันเนี้ยผมเว้นก็คือพอท้ายซีซั่นมันจะเป็นใบข้ามธาตุเออนี่น่าจะยังอยู่อ่านี่มันจะเป็นใบข้ามธาตุนะครับผมซึ่งอันเนี้ยผมเว้นไปโปรเดียวเองที่เหลือผมเติมหมดอ๋อแต่ตอนดาบพิฆาตอสูรผมจะเติมตรงนี้ด้วยแต่เนี่ยแต่รอบนี้ผมไม่ได้เติมตรงนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเอองบมันก็ไม่ได้ cover นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็อาจจะกลับมาจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับก็จะได้มาดูคลิปกันแบบเพลินๆเหมือนเดิมโอเคนะครับวันนี้ยังไงผมเปิดสดๆไปกับพี่ๆนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสองคนส่วนใครมาดูย้อนหลังก็ยินดีต้อนรับนะครับผมก็สวัสดีพี่ๆด้วยแล้วกันนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปกันแบบรวดเร็วเลยแล้วกันแสงมืดเนี่ยผมเปิดมาตลอดไม่ผ่านเลยต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ผมเปิดมาตลอดไม่เคยผ่าสีดาวเลยมันอาจจะผ่านในคลิปนี้ก็ได้ระหว่างที่มีกิจมีอะไรผมรับเปิดรับเปิดรับเปิดอยู่ตลอดแบบไม่เก็บเลยรับมาเปิดไปรับมาเปิดไปไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยมันอาจจะมาผ่านในไลฟ์เราก็ได้เว้ยเพราะฉะนั้นแล้วที่เผลอไปหนึ่งที บอกแล้วว่าคุณไม่ต้องไปนั่งกินซุปตัดสลักบาร์ทำนู่นทำนี่แม่งเสียเวลาผมมาถึงผมจัดเลย เอาแบบหัวเชื้อส่งสเต็กจานใหญ่ๆมาตั้งคุณได้ดูเลยเพื่อเพลินปุ๊บจบกูดีดตัวกูไปละเจอกัน see you again <laughs> เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เหรอเราขอตรงนี้อีกนิดนึงนะ ไปครับ ต่อเนื่อง อย่าไปรีบกดตรงนี้เราอย่าไปรีบกดเราปล่อย เดี๋ยวเกมมันจะรู้ว่าเราแม่งอย่า skip นะเดี๋ยวเกมมันจะรู้ว่าเราแม่งรีบเว้ย เรามาแล้วเรารีบ อืมทั้งทั้งที่เราแบบ ไม่ได้รีบไงไม่ต้องตกใจครับผมเอาเบาเสียงลงผมจะใช้ Full Energy แม่มดจอมคาถาโดเรมอย ผมไม่รู้นะว่าทุกคนจินมืดออมืดโห ที่พูดมานี่คือได้หมดเลย ที่พูดมานี่คือผม happy มากๆเลย ขอให้มันออกคือ เชี่ย ซาลาตูไหมเนี่ย อย่ารีบอย่ารีบปล่อยมันไป อย่าไปสคมสคริปรีบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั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 ๊บอย่าอย่าใจเย็นๆใจเย็นๆเกมมันกำลังจัดเตรียมไว้ให้เรา เกมมันกำลังจัดเตรียมไว้ให้เราอย่าไปรีบอย่าไปร้อนอย่าไปฟ้อนอย่าไปลำกดเลยครับ อินเฟอร์โน อย่าไปรีบอย่าไปร้อนอย่าไปรีบอย่าไปร้อน โอ้โห เนี่ยอย่าไปรีบอย่าไปร้อนอย่าไปรีบอย่าไปร้อนค่อยๆมันอั้นมานานมันเหมือนเยี่ยวคุณไม่ได้เยี่ยวมาสิบวัน คุณไม่เยี่ยวมาเดือนนึงอะ สูตรไม่สูตรอั้น สูตรอั้นเยี่ยว no skip bro เห็นปะแล้วผมวางฮวงจุ้ยให้แบบสีมันตรงกันเป๊ะเป็นไงแล้วมันส่งพลังถึงกันนะเด็ก อวยพรกันหน่อยเว้ยพี่ๆส่งกำลังใจหน่อยเว้ยอย่าได้แช่งกันเลย คนเล่นเราจะได้แบบมีกำลังใจเว้ย เหี้ยหรือว่ามันก่อตัวเป็นก้อนจนเป็นนิ่วไปแล้ววะคุณนักยิ้มบอก หรือว่ามันก่อเป็นก้อนจนเป็นเยี่ยวเป็นนิ่วไปแล้ววะ ตัวอะไร ตัวอะไรไหนอะมือถือกูอยู่ไหนอะ เจอแล้ว กูขอชื่นใจทีดีวะ ผมขอชื่นใจทีดีวะ เฮ้ย เน็ตไม่โหลด เฮ้ยจะบอกนะว่า ดีๆ เอ้าไหนอะมึงให้นี่กูทำไมเนี่ย โอ้ยเอ้า ไม่ใช่ห้าดาวเออเอากลับไปเพื่อนเอ้าโอ้กูนึกว่าห้าดาวแหวกตั้งนาน เอ้า โอ้กากอย เอ้าแล้วมันกระตุกเพื่ออะไรวะ แม่งกระตุกโคตรแรง กระตุกแบบกระชากวิญญาณเนี่ยแม่งแบบเหมือนเม็ดนิ้วกระเด็นออกมาโอ้โห โอ้ เย้เจ็บแป๊บแป๊บเลยวะ เจ็บแป๊บแป๊บเลยอ่ะ อู้แล้วมันกระตุกแบบปักคอมผมแม่งอย่างแรงอ่ะปึ๊กคอมผมแบบเนี้ยกดเข้าเกมบู๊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  นึกออกปะ โอ้ แม่งเออ กูก็ดีใจดีใจเก้อ กูว่าแล้วกูสาไปทำบุญทำทานให้แม่งเอ็กเอาเอ็กเอา โอ้ยแป๊บนึงนะผมขอตั้งสติก่อน มาพร้อม ไปครับ ใจเย็นๆดูให้จบ เราอย่าไปลบหลู่ เราดูให้จบ เออผาม่วงมันไม่ลุ้น เราดูให้จบเราไม่ต้องไปรีบเกมมันรู้ว่าเราไม่รีบ กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วคิดแบบนี้กูมาแล้ว แม่งเล่นกูหนักเลยหลังจากนี้นะถ้ากระตุกแม้แต่นิดเดียว อันนี้ไม่ใช่อยู่แล้วมันไม่กระตุกครับแต่เมื่อกี้มันกักแบบ มันกึกเหมือนแบบตบขึ้นเกียร์สี่แล้วรถมันวูบอ่ะมันมา ชื่นใจเลยกูหันมาแบบ แชทบอกใจ สวัสดีครับพี่ชาย เจอกันแกนโอเพนวันที่ยี่สิบสามเนี่ยแชทบอกเนี่ยกูซึมเลย เฮ้ยผมกด skip ไปวะเมื่อกี้อย่าไปกดนะ นี่ช้างแมงมอสไม่เป็นไรช้าหน่อยแต่ผมว่าสูตรช้าเนี่ยของจริงเว้ย ค่อยๆแบบเสพ มิโนทอรุส แต่เปิดจริงเราต้องช้าเพราะมันคือ step สูตรใครสูตรมันเว้ย เฮ้ยมึงช่วยไปตาม เหล่าบรรดาในไอ้นี่ก็อาสมมึงมาหน่อยดิ มันน่าจะวิ่งไปตามมาแล้วตอนเนี้ย มาละมาละเข้าคิวมาละ เสพบรรยากาศค่อยๆดื่มด่ำกับ แสงกับเสียง กับแท่น กับมิโนทอร์ ใจมันก็บางหน่อยนะพอเห็นจำนวนแล้ว เอ้ยมึงจะไปตามแบบพวกริ้วล้อมาทำไมไปตามพวกตึงๆมาดี ดีเคแสงวิลเลจศูนย์นะนะ คุณบาส ตัวมันหนักจริง หลังจากนี้จะมีแต่บัฟเหรอเขาบอก ฉลามฉลามวาน เอ้ย ผมกดผิดจุดปะวะโอ้ยแม่งกูดูกูได้ดาวแล้วโอ้ยเฮ้ย ว้าวดูเอลตัวดูเอล ทำไมมันสามดาววะ โอเครู้เรื่องกู skip เลยไปละเจอ ยี่สิบห้าใบแต่เดี๋ยวผมขั้นด้วยห้าดาวหนึ่งตัวก่อนดีไหมไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเผื่อมันอั้นอยู่เอานี่ก่อน สี่ถึงห้าดาวกด ไม่กระตุกแต่อย่างใด ทำเสียงให้เป็นจริงจังหน่อยผมว่ามันมา เบาๆมีการกระตุกเกิดขึ้นเบาๆ ลื่นมากลื่นมาก ลื่นมากมาก แม่งเอ้ยแม่งเฮ้ยโอ้โห แล้วช็อตนั้นผมนึกว่าผมได้ห้าดาวแล้วนี่อย่าเออตายเอออย่าเสียใจดังไง แม่งเอ้ยกูดูกูได้ห้าดาวกูแอคเลยกูแอคแต่กูดึงกูดึงสุดเลยอ่ะ เฮ้ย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 เริ่มบ่อยเริ่มบ่อย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว บุกทะลวง ถ้ามันออกอะ ถ้ามันออกเราทำอะไรดี เราอาจจะต้องมีการเทรดกันหรือเปล่า ไปครับผมเอาเฮียกระตุก อุ้ย โอ้โห ใจหายเลย ใจหายเลยกองเซ็นเซอร์เข้าด่วนใจหายเลยครับพี่พี่ ปึ๊บเปิดเรื่อยๆอย่า skip นะครับเราอวยพรไปแล้ว รอบนี้ก็ได้แต่เชื่อมั่นนะครับในนี้ในส่วนของเราเราทำครบแล้ว อืมไปกูแล้วภาษาอังกฤษก็มัวอยู่แล้วเออวางกูไป วิชายังไม่หายเลยอ่ะผมยังกำอยู่เลยอ่ะยังกำหมัดอยู่เลยอ่ะโอ้ ยอดจริงๆว่ะ คุณต้องดวงดีขนาดไหนอ่ะ เรื่อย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 อย่าหยุด อย่าหยุด ลม เฮ้ย เฮ้ย ไอ้น้อง ตอนพี่เปิดจูจุสึพี่ซื้อทุกแพ็คทุกจริงๆที่ออกมาเป็นภาพนี้ ให้ได้ใหม่น้องชาย ฮัลโหล ห้าดาวยังไม่ออกเลยคืออะไร สิบใบแล้วไป โอ้โหห้าดาวไม่ออกเลย หรือว่าไอดีเราแม่งจะซัวเมงจริงวะ ในส่วนของเราเราทำหมดแล้วฟุก เราสบายสบาย ในส่วนของเราเราทำหมดแล้วฟุกไป เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ย bro เฮ้ย bro สิบห้าใบแล้วเฮ้ยสิบหกใบแล้วเลย bro ฮัลโหลแปลว่าอะไร Oh bro oh man yo my friend hey ฮัลโหล โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยกูราชาตุเลนนะเว้ยเฮ้ยให้เกียรติกันหน่อยเว้ยเหยียบย่ำศักดิ์ศรีกันเกินไปแล้วน้อง โอ้ แม่งเหยียบย่ำ โอ้เหยียบย่ำจมดิน ฮับ โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้วตอนนี้เอาแล้ว เอาแล้วเตรียมดีดตัวแล้วพี่พี่รู้กัน พี่พี่รู้กันจันฟุกมันจะดีดตัวแล้ว ทรงแบบนี้จันฟุกมันจะดีดตัวแล้วน้ำมันเต็มถังมันจะไปแล้ว พูดอะไรไปขายไป อวยพรไปแม่งไม่มีอะไรออกมาเลยครับ ยี่ห้าใบ กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย ใครจะไปก็ผมฝากด้วยถ่ายรูปมา กระตุกอยู่แล้วมันกระตุกอยู่แล้วมันห้าดาว Thank you very much. I thank you to all the watching. I like that and I have to come back to now two A M P M to the steam R G A and the summon summon war Skarina can spawn ไม่เหลือแล้วตังกู no no money I'm no money I don't know I don't know why the Casanida Maha Maha style Kisna Bugai Bukuto Veloci Merabo Zaru Sam อูอีอา อูอีอา อูโอ